ข้าวน าเพิ่นบางไร่ก็ยังเขียวอยู่ บางไร่ก็กำลังถอดฮวงเนาะ บางทุ่งนาบ้านม่วงสุม โอ้ งามขนาดกว้างสุดสายหูสายตา สบายดีพี่น้องหมดสู่คู่สู่คนเนาะ ตอนนี้บ่าวสอนอยู่เขตชานเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนเนาะ คลิปนี้สิพาพี่น้องเฮาขี่รถเลาะเที่ยวชมบรรยากาศธรรมชาติบ้านนายามแลงเนาะพี่น้อง พาเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนา ตอนนี้อยู่ที่บ้านนาบวบ สิเข้าไปทางบ้านม่วงสุม ข้าวนากำลังทอดฮวงและกำลังสุกเหลืองพี่น้อง ตอนนี้พี่น้องทางลาวเพิ่นกำลังกะเตรียมที่จะเก็บเกี่ยวข้าวนาปีเนาะ เส้นทางสายธรรมชาติ อันนี้เป็นทางลัดเด้อพี่น้อง ลัดไปบ้านม่วงสุมท่าเดือ หรือว่าทางเข้ามาบ้านหนองแวง บ้านโคกเสาเฮือน เป็นเขตชานเมืองท่าแขก เป็นทางที่เพิ่นให้รถบรรทุกเที่ยวเพิ่นหากระปูยางมาฮอดนี้ อ่า วิทย์จากนี้ก็เป็นทางดินแดง ตอนนี้อยู่ทางเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนเริ่มอากาศหนาวแล้วพี่น้องเอ้ย ก้าวเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วเนาะ อีกสิบกว่ามื้อก็สิออกพรรษาแล้ว วันที่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ก็เป็นงานบุญช่วงเฮือ หรือว่างานบุญออกพรรษาประจำปีอยู่ทางเมืองท่าแขก เป็นงานใหญ่ เป็นงานของแขวงคำม่วนว่าซะเนาะ เป็นทางไปไร่ไปนาไปฮั้วไปสวนเพิ่นเนาะ เอ่อ และนอกจากนี้ทางเส้นนี้ยังเป็นทางลัดไปบ้านหนองเมี่ยง ไปทางบ้านหนองเมี่ยงก็ได้พี่น้อง หรือว่าเป็นทางลัดไปบ้านอันนาดอนมะไลก็ได้คือกันเนาะ บรรยากาศคลายแลงตะเว็นกำลังสิตกดิน แลงๆมาอากาศเริ่มเย็น ตอนเช้าก็มีหมอกตก คล้ายๆอยู่ทางภาคเหนือของประเทศลาว ทั้งหญ้าทั้งข้าวผสมกันเนาะ นี่เป็นสวนไม้ให้หมากเพิ่นเนาะสวนกล้วยสวน หมากม่วง ข้าวนาเพิ่นบางไร่ก็ ยังเขียวอยู่บางไร่ก็กำลังถอดฮวงเนาะบางไร่ก็สุกเหลืองแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้น่าจะเป็นทุ่งนาเขตบ้านหนองเมี่ยง ยามหนาวนี่ค่ำไวพี่น้อง แป๊บเดียวนึงตะเวนสิตกดินแล้วนะ ทางหน้าแม่นหนองเมี่ยงเนาะเป็นหนองน้ำขนาดใหญ่ ประจำบ้านเพิ่นเนาะ เพิ่นใส่ชื่อบ้านตามหนองตามเบิ่งนี่ บ่ได้แม่นสวนยางพารา ตอนนี้พี่น้องทางลาวเฮาเนาะเพิ่นนิยมปลูกยางพาราหลาย อยู่ทางแขวงคำม่วนก็แม่นทางเมืองหินบูน หลายที่สุด ปลูก ยางส่งออกต่างประเทศเนาะ บ่ว่าจะส่งไปไทยเวียดนามหรือว่าส่งไปจีน ตะเวนกำลังที่ตกดินงามขนาดพี่น้อง แต่ว่าวิดีโออยากสะท้อนแสงตะเวนเนาะ ฮอดบ้านม่วงสุมแล้วพี่น้อง บ้านม่วงสุมก็เป็นบ้านใหญ่บ้านดัง อยู่ในเมืองท่าแขกเป็นบ้านที่ติดแคมป์ของ เขตนี้เริ่มมีเฮือนซานบ้านซองของพี่น้อง อ่าชาวบ้าน ม่วงสุมหรือว่าอาจจะเป็นบ้านนั้น หนองผือเนาะ เพิ่นมาตั้งเฮือนตั้งซานอยู่บริเวณนี้หลายแล้ว มาอยู่ไร่อยู่สวนเนาะก็เลย เฮ็ดเป็นเฮือนถาวรเลย ทุ่งนาบ้านม่วงสุม โอ้งามขนาดกว้างสุดสายหูสายตา กำลังสิเกี่ยวได้สิได้เกี่ยวข้าวพี่น้อง ข้าวบ่ล้มเหรอ งาม อากาศบ้านนายามแลงพี่น้อง บรรยากาศดีขนาดเขตนี้ มีต้นตาลต้นไม้ไผ่ แคมทางเนาะ มาทางเบื้องซ้ายมือนี่ก็สิเป็นบ้านหนองผือ ติดกับบ้านม่วงสุม อันนี้เส้นทางเข้าทางบ้านหนองผือพี่น้อง เป็นทางดินแดงแล้วก็ทางไปให้ไปนาของพี่น้องชาวบ้านม่วงสุม เส้นทางสายธรรมชาติ แต่กี้มีแต่เถียงให้เถียงนาเดี๋ยวนี้เขาเจ้าเริ่มมาตั้งเฮือนแล้วพี่น้อง มาอยู่เป็นเฮือนถาวรเนาะ แต่ก็ยังเป็นธรรมชาติอยู่เนาะเพิ่นก็มาอยู่เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่พี่น้อง ฮอดบ้านม่วงชุมแล้วพี่น้อง ตะเวนกำลังจะตกดินพอดี บรรยากาศที่บ้านม่วงชุม บรรยากาศอยู่ที่บ้านม่วงชุมพี่น้องนะ ติดกับทาง เลขที่สิบเอ็ดทางไปหนองบก นี่ก็เป็นคลิปภาพบรรยากาศนะบ่าวสอนพาพี่น้องเลาะเที่ยวชนบทลาวเนาะ ทางบ้านม่วงสุม เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนนะหมอนี่ขอปิดคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อน คลิปหน้า พบกันใหม่พี่น้องสบายดี